ไม่ใช่ขีด
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ TNT โตเนต้า
ตอนนี้เจต้าใครเล่นก่อน
เตเน่เล่นนั่นแหละ นี่เราจะมาเล่นเกม
ซอมบี้แอนแคนในภาคที่ 2นั่นเองก็ EP ที่3นั่นเอง
ครับภาคที่2 EP ที่3
โอเค แม่
ครับ
เชื่อใจจะได้เลย
เชื่อใจเตเน่ได้เลยเหรอ อ่ะ
ใช่ปะ ไม่ไง แตงโมไปด้วยกันแล้วก็ เอ้า ทันตะวันเอาไปแล้ว โอเคพอแล้วไปดีกว่า แล้วก็เอาดอกทันตะวันแต่ว่าเขาให้ เอาเนี่ย ปลูกดอกทันตะวันก่อนนะคะทุกคน
เอาไม่ใช่ปลูก
โอเคแม่ปลูกทันตะวันนะฝนจะได้จะไม่ใช่มาตรงนี้
นี่อ่ะถ้าปลูกทานตะวันตรงนี้มันก็จะไม่โดนซอมบี้กินเพราะว่าซอมบี้มันจะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะลงมาข้างล่างนี่ไง เข้าใจปะ
เข้าใจ
เออ นี่ละลายน้ำแข็งนี่ไง อ่ะ
มาเลย เอานี้ยิงดิ เอานี้ยิง
เอาดิ
เอาดิ ไปยิง เป็นตีไหม
นี่มันมาแล้วอ่ะ
ใช่ไหมมันตีอ่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมมันตี น้องใช้ตีแล้ว เนาะ
นี่ไงบอกว่าให้แม่ไว้ใจเจนนี่ ฮะ
ไม่น่าเลยอ่ะ
อะไร
รีบๆโยนไปเถอะ ไป นะ
ไปอะไรไปตรงนี้เรา
เผื่อมันกินดอกทันตะวันได้ไง โอ้ยจะตายอยู่แล้ว โอ้ยจงไม่จงไม่ไม่ ไม่ นึกว่าจะตาย เอาอะไรมาก่อนเอาอะไรไหม ก็ปลูกอันไหน ตรงนี้ดิ ตรงนี้ไว้ตรงนี้เอาไม่ใช่ เอาพี่ ตัวรอดตัวมันไม่ได้ไง โอ้ย โดดนะ อ้าจะตาย โอ้ยตายนะว่า โอ้ยเราจะทำยังไงต่ออ่ะ ทำยังไงต่อดี
ทำไมดี
ไม่ไว้ใจฉันไม่ได้นะ ไปอยู่ตรงนี้
อะไร
มันน่าจะได้มา โอ้ย อีเวนต์สองแล้วเนี่ยโอ้ ยากจังเลยอีเวนต์สองอ่ะ
ไม่เป็นไร เล่นให้กินรองท้องไปก่อน
ครับ อยู่ตรงไหน ช่วยเราทำตะวันไอ้น้ำแข็งนี่ไอ้น้ำแข็งมันจะดับไฟอันนี้อ๋อไม่ต้องเอ้ย มันจะดับตัวนี้กับตัวนี้แล้วไอ้เนี่ย
อะไร
อ๋อมันดับ
ดอกทานตะวันเหรอ
มันทำตะวันมันจะกินแล้ว โอ้ย ลุงเบสอยู่เดินไปก่อนนะเดี๋ยวผมช่วยให้ ลุงเบสอย่านะอย่าทำคุณลุงเบสเด็ดขาดเราจะช่วยเพื่อคุณลุงเบส คุณลุงเบสอย่านะ ลุงเบส ผมนั่งจากลาคุณลุงเบสไปแล้ว ไม่นะคุณลุงเบส ไม่นะคุณลุงเบสไม่นะคุณลุงเบส ตายจะลุงตาย โอเค ลุงเบส เชื่อใจแต่เดี๋ยวดิ โอ้ยรีบๆเลย ต้องเจ็บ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 โอ้โห
ต้องใส่พลังไหม
ต้อง ไฟเวอร์วัน ไปทำไมอ่ะจะน่าจะไว้ อีกโอ้โห
โอ้โห
แต่เราต้องปกป้องตัวเองไว้นะเข้าใจไหมแม่ แต่ว่าไม่ต้องปกป้องคนอื่นนะแม่รีบๆเลย
จะได้ไหมเนี่ยจะตายไหม
กัน ระวังอีเนี้ย
เอาใช้พลังไป โอ้ยมันมีตัวอะไรเฟี้ยงมาด้วยอะ
ตรงนี้ไง เพื่อ ที่จะให้ตัวเรากลายเป็นน้ำแข็ง เฮ้ยช่วยแหลมก็ได้แหลมมาก แหลมสู้แหลม เอา
อ่ะ
ไม่ใช่เป็นตรงนี
โอ้เคโอเคไม่เก็บไป
มันเป็นอะไรโอ้
ตายแล้ว
ไว้ตาย นี่ เราไฟจะปิดฉากให้เอง ไฟปิดฉากเลย อุ้ยปิด เลยเออนั่นแหละก็จะปิด อุ้ย เออนั่นแหละโดนไฟเผาไหม นี่ครับได้ตัวนี้มาหูยังเจ๋งเลยอ่ะ โอเค โอเค
พอแล้ว อ้าว มี EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกัน EP หน้า
เอาแม่อะ
แม่ไม่ ให้แม่เล่นด่านต่อไปเหรอ เล่นด่านต่อไปกันตามแม่ใช่ไหม
แล้วแม่จะเล่นด่านไหนไม่เล่นด่านนี้เสาหรือน้ำแข็งหรือว่า
เล่นด่านนี้แหละ
พูดด่านเดิมเหรอ
ไม่ มันก็จะไปด่านต่อไปไง มันด่านต่อไปแล้ว โอ้ย
แต่เราไม่ต้องช่วยซอมบี้เด็กนะ
จะยากปะเนี่ย
แล้วก็ทอดเย็นไปด้วย
นี่ไป ไปยัง Let's go นะ
แล้วก็ทอดเย็นไปด้วยดิ ไม่ทำ เอาทอดเย็นไปด้วย
อ้าว
ถ้าที่มันสต็อปไปมันสต็อป นั่นช่วยซอมบี้เด็กดีกว่ามันน่าสงสัย ช่วยซอมบี้เด็กกว่านี้
ช่วยอะไร
ช่วยซอมบี้เด็ก
ไม่ช่วย
ได้ หนูให้แม่ไม่ช่วยนะ นี่ซอมบี้เด็กเกิดก่อน ได้ ไม่ช่วยอ่ะ สงสารแม่ใจร้าย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มารีบฆ่าเราดิ ช่วยก็ได้
ต้องทำเพื่อนหรือยังมันเพื่อนเขาเวอร์แต่นี่ ให้ตรงนี้ช่วยไหม ไม่ได้เดี๋ยวไม่จะแพ้
สบายมาก
อย่าเดี๋ยวดาวสองไม่แพ้ เอามือไว้อะ
เล็ง
เพื่อน
เพื่อนว่า
ที่สามสี่ที่ห้าจะลงนะครับ แต่ถ้าแม่เล่นตานี้จบผมต้องจบคลิปแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้จบคลิปแล้วนะครับทุกคน ก็
ตอนนี้จะไปดู YouTube ต่อ จะไปเล่นซอมบี้ของตัวเองต่อ เล่นของตัวเองต่อ จะหันหน้าไปทางนู้นทำไมอ่ะ จะหันหน้าไปทางนู้น เดิน
โอ้ ดู
อันนี้คือ จริงอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องจบกันเลยนะ
ระเบิดแม่งเลย
อีกเดียวก็จะจบแล้วนะ ได้เปล่าได้เปล่า ค่ะไปกินสูง
บุ้ม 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 เรียบร้อย EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากให้ว่าเราเล่น